สวัสดีครับ เดี๋ยวดูอ่ะ ฝากติดตามเพจ
ได้เหรอพี่
ไอ โหเล่นกันตึงจังวะ
ป้อมเลนกลางของเรา
โหเล่นกันตึงจังวะ
ป้อมเลนกลางของเรา
โอ้
Enemy ultimate.
เดียว
โหลิงอีกนิดเดียวทำไม damage ไม่ค่อยมีเดี๋ยววะ
เดียว
โอ้โหลิงอีกนิดเดียวทำไม damage ไม่ค่อยมีเดี๋ยววะ
การกลับมาของข้า
พี่นั่นมันแรงปะเนี่ยพี่นั่นมา
ปราบศัตรูให้สิ้น
จะชูให้สิ้น สวัสดีครับ เดี๋ยวดูอ่ะ
กลับไปการบ้าน
แล้วสุทักทายมาหนึ่งหวัดดีครับแล้วแทงเป็นอะไรอยู่ตรงกลางวะน่ะ
ฝากติดตามเพจ
กลับไปการบ้าน
อ๋อเราเจอสตรีมเมอร์ครับผม
เจอสตรีมเมอร์เจอกับเจอกับสตรีมเมอร์อีกตัวเจอกับสตรีมเมอร์อีกอันนึง เฮ้ยโอสูแม่นเกิน โดนสองรอบแล้วน่ะ พี่น่าจะตาย ผมน่าจะตายแทน โอ้ยโอสูมาโอ้เจ้า ยีน่าเกือบตายแล้วพี่เมื่อกี้เอลสูมั่งมาเติม ไม่รู้มันโดนอะไรมายีน่าเกือบตาย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทำไมมีแต่คนแบบเตะเนี่ย
กำลังไปนะกำลังไปนะ
ทั้งมาช่วยหน่อยก็ได้เอ้ยเอลสูอยู่ล่างเอ้ยอยู่กลาง
กลางอยู่กลางอยู่กลาง เทลยืนคนเดียวไปก่อนนะเทลยืนคนเดียวไปก่อนนะ สามเลยเหรอ
สามเลยพี่ สามเลยอีกตัวหนึ่งไอ้นี่ ไม่น่ามันได้อันตีแล้วด้วย
ใช่อยากได้ดาร์ก
โอ้โห
รวมตัว An ally has been ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เจอเจอเจอตึงเจอแข่งแล้วนะ
คอน พี่แรงคอนใช่ไหมน่ะ
เดี๋ยวเราได้ดาร์ก
โหดเกิน Exquisite
มันได้มังกรเราได้ดาร์กแต่งั้นเราห่างอีก เราโคตร
รวมตัวเตรียมบวก
ทำไมชอบแบนแบบเนี้ยเตะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี An ally has been
เตะตัวตั้งแต่ ตั้งตีแล้ว ส่งแล้วพี่กูหลาเอาอะไรอีกไหมเอาเลย
หน้าเข้าหน่อย ได้ไหมได้ไหม
รวมตัว
เดี๋ยวนะพี่เยอะ
ได้เหรอพี่
Radiant.
An ally has been defeated.
โอ้โหแรงเกินเนี่ย ทำไมของมันแรงอ่ะพี่เอลิน่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดูอะไรไม่รู้เนี่ย
เจอตึงอีกแล้ว
ถอย
ไปไปไปมา
อืมอันสีซะสวยเลยรอเลี้ยว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี รวมตัว
ที่เราโดนสี่ศูนย์แล้วเราต้องขึ้นป้อม
จริง จริงพี่
Shocking.
ได้พี่ได้ปะ
หน้ามานะ มาเสียมังกรตัวแรกใช่ไหมเนี่ย
ว้าวนี่ดูฟองน่าจะ ใช่ แต่เราได้ดาบ
Ground yourself.
ห้ามนะ
อืม
เอลสูอยู่ไหนพี่
เอ็มตัวอยู่บน เราเลี้ยวลำ ไป
An ally has been defeated.
โอ้ ยีน่า โอ้โห
Enemy double kill.
โอ้โห
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
หมด
일포 청 흉민.
รอเลี้ยวลำ พักคือเป็นลายต่อไป
ศัตรูกำลังแอบโจมตีป้อมอยู่
ไอ้เปล่า
กลางสองตัวนะ
เออใครได้มาเอาเอลสู เอาเอลสูไม่ได้หรอ
Absolutely electric.
โอ้โหเล่นกันตึงจังวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
พี่บนบนบนให้ผมด้วย
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
จะเอาป้อมก็ ไม่ได้ไม่รู้จะตรงเลนไหนดีน่ะ
Mm, simply divine.
ถอย
ข้างล่างเราเราเรียกเข้านะ
An ally has been defeated.
Am I not radiant?
ผมจะผมไปบนนะ
จะแตกอีกโอ้โห
Ally ถูกโจมตี Defeated. An enemy has been defeated.
เอลสูน่าจะไม่ได้อยู่บนอ่ะ เพราะงั้นผมไปบน
โอ้โห
Enemy ultimate.
ครับเกมที่มาตึงพี่
Dragon has been defeated.
ครับ นะครับเปิดห้านาทีสิบสองหนึ่งแล้ว
เอลสูอยู่เนาะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been เอลสูไม่ตาย
กลาง
일포총슝민
โอ้โหขึ้นหลอดเลย เอลสูแม่น
กลางจะ
ป้อม
เกิน
แตกแล้ว
เลนกลางของเราถูกโจมตี
หน้าก็มาแล้วโอ้ย ตายสี่แล้วเนี่ยตายเยอะกว่าใครด้วย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อืมเสียไฮยาเตะไปเลย
Ground yourself.
เอ้ยมูหลาดเอาได้ปะน่ะ ไม่ได้
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
มูหลาดไปที่มูหลาด มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีสีนะมูหลาด
นี่นะ
เฮ้ยแรง
แตกไป
You
โอ้ยอีกนิดเดียว
แตกว่ะ สวยพี่ สวยสวยสู้มาสู้มา
ถอยแล้วนะถอยแล้วนะ
นี่เราเริ่มมา โอ้โหเราเริ่มนำด้วย มันเอาป้อมอ่ะพี่
Absolutely
เด็ด เด็ดไม่ไหวนะน่ะโดนลำอ่ะ
electric.
หมด
แตกไป
Shut down.
一の型。
พี่พี่พี่มามาตีสวยผมหน่อยเดี๋ยวผมมาขึ้นคอมก่อนแล้วกัน อ๋อเอฟซี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไอ้ปุ๋ยเนี่ยผมจะเอาบ้าน
Ionize!
คืออะไรผมตีเอลสู
โอ้โหลิงอีกนิดเดียวทำไม damage ไม่ค่อยมีเดี๋ยววะ ทูเลนเนี่ยเล่นไม่ค่อยเกิดแล้วช่วงหลังนะ แตกไปสวย
Has been defeated. มูลาดเอามันนี่มูลาด An ally has been สวย Shut down. ข้างบนเลยละกันมาก่อนนะ
เมื่อวานนะที่เรียนที่เรียนตอนเสร็จแล้วมาวิน
ที่ผมได้บน
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ถ้าเจอเข้า
เดี๋ยวนะค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นนะ
สอง
มันไปบนนะมันไปบนนะ ลิงไปลิงไปลิงไป ไปเติมทันวะเนี่ย เราเลี้ยวเข้าเราเลี้ยวเข้า
มันหาที่ผม
มันกลับแล้วมันกลับแล้ว โอเคโอเค
ถอย รวมตัว
เฮ้ยเราเรียกตรงผมอุ้ยสองตัวเลย
Am I not
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ผมสองพี่
radiant?
เกมมันตึงจัด
รวมตัว
ตึงเครียด
เด็ดสตรีมเมอร์ทั้งนั้น
รวมตัว ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ยิงเข้านะซ้ายอ่ะ
ผมโดนผมโดน
An ally has been defeated.
ร้อย มันเข้ามันเข้าพร้อมกันเลย ไม่ตอนนี้ผมจะโดนด่าไปนะตายหกแล้วเนี่ย ไม่ได้สักทีเลย
โอ้ย สวยสวยสวย
Enemy has been defeated.
ดีมาก
ผมเป็นคนผมเป็นคนทำแค่ damage ดีเลสเปิดมังกร
ถอย
เลสเปิดมังกรเฉย
ค่อยๆเล่นไปค่อยๆเล่นไป ถ้ามาเพจนี้ไม่มีด่าครับ
Mmm, simply divine.
ค่อยๆเล่นไป แพ้ก็คือแพ้ไป โอ้โหโดนซูม ไป มาสับแล้ว ข้างล่างข้างล่างไป ไปเล่นคนนึง แต่ถ้า late game เราก็ไม่ไหวนะเจอโรเรียว
แต่ถ้าถ้าของหนูตัวผมไหว
โอ้โหไม่ได้อ่ะ damage ไปไหนหมดวะ สวยแล้วแตกแล้ว
Enemy ultimate.
เราจะเปิด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี Has been defeated.
ตายหนึ่ง รอเร็วนี่ถ้าของเลยกินโคตรแรงเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี An ally been defeated.
โอ้โห โอ้โห
Onslaught.
มันไม่ไหวว่ะพี่
Mean.
ดูของเอลสูโอ้โห เออได้หนึ่งตายเจ็ด
Absolutely electric.
พี่เราจบบนหรือจบล่างหรือจบกลาง เอลสูได้ดาว ขอคิดตัวหนึ่งนะมูลา
แตกไปสวย
พี่สวยสวยสวย เอาเรื่องมาพี่ เอาเรื่องมีอันติลิงน่าจะมีอันติ
double kill ไป
ได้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 
สวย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 
An enemy has
พี่ผมจะตาย
defeated. Double kill. พี่เหลือน้อยแล้ว
เอฟเหลือน้อยแล้ว
An ally has been defeated.
อ๋อรู้แล้วทำไมตายยืนอยู่ในวง มันเป็นมอเรียว นะ
Team has destroyed
ทำไมยืนอยู่
ดังนั้น ใจเย็นนะใจเย็นนะเอาบูมันนะเอาบูมันอยู่เอาบูมันอยู่
Ground yourself.
มูลาสวยสวยสวยมูลาดมูลาดมูลาดได้อยู่พี่มูลาดได้อยู่ มูลาดไม่ได้ละ สวย
Been defeated.
เอาไหลด้วย
บอกแล้วเราต้องค่อยๆเล่น
ไม่น่ามา
ถ้าเราไปแบบ เน้นแต่ไฟมันก็ไม่ไหวหรอกเราต้องทำเลนด้วย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครกันบนให้ผมก่อน เราป้อมล่าง มันแตก
โอ้โหเกือบครึ่งหลอด
ให้มัน ให้มันมีป้อมอยู่แค่นั้นอ่ะเอาป้อมล่าง
ถอยก่อนนะถอยก่อนนะ
วีเลสถอยได้นะวีเลสอยู่คนเดียวอ่ะ เราเลือกอยู่กลาง เราเลือกอยู่กลางผมอยู่บนพี่
สตรีมเมอร์จริงนะพี่ส่องดูแล้วเนี่ยสตรีมเมอร์จริงเนี่ยเขากำลังเล่นกับเราอยู่
ล่าง จริงเหรอพี่
ใช่ใช่
เขาเปิดหน้าปะ
มันเป็นหน้าตุ้มๆ นะเดี๋ยวโฟกัสโฟกัสกับเกมก่อน
อ๋อหนูรู้หนูรู้เออเออเออ
ไปไป
ได้ได้
ลิงเข้าซ้ายลิงเอ้ยลิงเข้าขวา
ลิงตีหมดลิงตีแล้วพี่ลิงตีแล้ว
อ่าสวยสวย ไม่รู้นะพี่เห็นเนี่ยเกมเนี้ยเจอกับเราเปล่า
ทำไมชุด ทำไมชุดพี่เหมือนผมเลยอะ
ไม่ตาย
ผมปะ
ไปรอเลี้ยวรอเลี้ยวรอเลี้ยว เดี๋ยวขอโฟกัสเกมก่อน search เจอเพจ search เจอเพจเขาแล้ว
อืม ผมเคลียร์บนก่อน
โอ้มาทันมาทัน
พี่พี่ผมผมของเกิดแล้วรอดาบแดงกับกอเกิด
มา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 
ผมของเกิด
กลางเลยกลางเลยเพียว
Absolutely.
เราได้มูรัดแบกแล้วเนี่ยมูรัดโหดอยู่
ใช่มูลามูลาแบบอะไร วิ่งฟับวิ่งฟับเลยอะ วิ่งโยก
อุ้ยเก็บอยู่เหมือนกันนะเนี่ยลีน่าเนี่ย
ก็เผื่อไปดิ
เอาดักได้ไหมเอาดักได้ไหม
น่าจะได้อยู่มั้งพี่ถ้าไม่ได้ก็ก๊อตเลยผมผม damage ได้อยู่ ไม่ได้แบบพี่มันไม่มี เดี๋ยวรอก๊อตเลยดีกว่า มันจะได้มีก๊อต
This power is exquisite.
ไหนที่ไหนที่ไหนอุ้ยแรงนะน่ะ
โอเคโอเค เอสดีมากไปทำเลน
อุ้ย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 
ก่อนนะถอยก่อนนะลีน่าเข้านะ
สูงมัน โอ้โหมันดักมันดักหน้าผมพี่ เมื่อกี้ผมโทษได้ได้ไหมที่ผมไม่ได้เป็นรู้ไม่ พี่ฟังเราเสียแคดดี้แล้วนะ เราเล่นเราเล่นเราเล่นเรา ทำไมแทงเราเกาะเยอะจังวะ
แทงตัวนี้อึดอยู่แล้ว
เกาะอย่างเยอะเลย คือกว่ายีน่าอีกนะน่ะ
ถอย
เมื่อกี้เราเรียกหญิงเข้าเลย
เอ้เขาไม่ได้ stream แค่เป็นชื่อนี้เลย
Ground yourself.
เหมือนแค่ฝากเพจแต่ยังไม่ได้ ไม่ดิว่าเขา stream
รวมตัว
เนี่ยพี่ เอ้ยเดี๋ยวเอาตังค์
เอาลิงเข้าลิงเข้า
เออผมโดนดึง
แตกไปแตกไป
สวยพี่สวย กอดได้ป่ะพี่กอดได้ป่ะ
ได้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 เอาเลยเดี๋ยวพี่โซนให้พี่โซนให้แทงแทงมาโซนแทงมาโซน
กอดได้ไหม
รวมตัว
ยีน่าอยู่ตรงนี้นะ
ผมลืมผมม่วง พี่ดันก่อน ผมรอผมรอเลย ได้พี่ได้ได้
สวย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 
ขอขับก่อน
แตกไป
สวยพี่สวย
เอลโซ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 
เอาดิวีเลส
Of a god.
วีเลสได้น่ะสวย
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดัน
ต้นเกมอย่างตึง
เอากลางเลย
ต้นเกมอย่างตึง
รอเลี้ยวแรงด้วยแหละเอ้ยเลี้ยวแรงด้วยแหละรอดาบแดงของแรง
มูราดเราโหดด้วยมูราดเราโหด
ใช่กุหลาเขาแบกพี่ เขาออกดาบแดงเขาเกิด ให้ตอนตอนต้นเกมเราจะเรา
เอาแทงเปิดเลยเอา โอ้ย
โอ้ย
ยอดเลย
โอ้ยโอ้ย ได้นะได้นะ
แทงเปิดโหดมากเลยเมื่อกี้นี้
ว่า ว่า ที่ฟิกเกอร์เลย
จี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 สวยครับผมไปตีบ้านตีบ้าน
เอ๊ะทำไมป้อมเขาอัปเดตมาน่ะ จบบ้านนะผมจบบ้าน
จีจีครับผมเดี๋ยวขอส่องเพจเขาแป๊บนึงนะ
เคบี
เจส เจสจักโซโล่แรงเนี่ย
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเข้าเลย เดี๋ยวผมเข้าเลขห้องไปใหม่นะพี่
ไม่เดี๋ยวพี่กลับห้องเดิมเลยกลับห้องเดิมทีมเดิม
โอเคโอเค เดี๋ยวผมลองลองเล่นเธอต่อผมจะไหวไหม เทเทลท้ายเกมโคตรแรงอะแล้วแล้วเมื่อกี้แทงโคตรสวยอะ เปิดอย่างสวย
Witness my brilliance.